สวัสดีครับ เราอยู่กับรายการ Diamond TV นะครับ วันนี้ก็อยู่กับเซิร์ฟเวอร์ของคุณ
อุ้ยแบ่งมา
อะไรวะ
คนฟัง
<coughs> คุณฟางนะครับ มาถือกล้องแป๊บนึงแป๊บเดียว
แป๊บนึง
แป๊บเดียวนะ แป๊บเดียวมากๆมานะครับวันนี้เราก็มา
เฮ้ยไปบ้านเข้าดิ
Left 4 Dead กันนะครับผม นี่สีคนนะครับ
ไม่ต้องมาเลดเลดเลดแล้วโอ้ไปดิ
นะครับผม ตอนนี้เราก็แป๊บนึงเดี๋ยวฆ่าซอมบี้ก่อน
เฮ้ยกลับบ้านเถอะ
เฮ้ยเขามีดาบเพชรเขามีดาบเพชรเขามีดาบเพชรเขาขอฟัง นะครับผมก็เป็นไม่ได้เป็น GM หรอกนะครับ เป็นอันดับ3มาอุ้ยไม่ได้ GM อุ้ยขอโทษ thank you อุ้ยโอ้เยี่ยมมาก thank you
โอ้พี่พี
อุ้ยหมวกทองหมวกทองหมวกทอง โอ้ยเยี่ยม
โอ้พี่พีเข้าบ้านเถอะพี่
เอ้ยมีหมวกทองปะวะ
คุณก็ถือนะครับคุณอาพินพีครับถือให้หน่อยครับ
แป๊บนึงครับแป๊บนึงถือก่อน creeper มา
นู่นนะครับ
creeper ว่ายน้ำปะวะไม่ว่ายใช่กลัวแมว
เอ้ยนู่นอยู่นู่นอยู่นู่นเขาว่า
เดี๋ยวนอนด้วยกูมีบ้านใช่ เดี๋ยวนอนด้วยนอน
เอาป้ายไปดิพี่ถือ
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง แป๊บนึงครับนอนด้วยครับนอนก่อนเลยครับ
มาอย่าเพิ่งนอน เดี๋ยวขอให้พี่ถือป้ายก่อนแป๊บนึง
นอนก่อนละ
เอาถือป้ายก่อนแป๊บนึง
นะครับผมก็ home เสร็จแล้วนะครับมา อะไร
เอาป้ายไปจดป้ายให้หน่อยชื่อของพี่อะ
เออเดี๋ยวจดเอง
ชื่อพี่เป็นตัวซีไม่ใช่เหรอ
เออเดี๋ยวจดเดี๋ยวจดเดี๋ยวจด
ไปดิ
โอ้ข้างนอกบ้านมี monster
ไปดิ ไปดิโอ้
ข้างนอกบ้านมี monster
เออก็ได้ก็ได้โอ้
ไม่รู้จะนอนได้เปล่านอนก่อนดินอนได้นอนได้นอนได้ นอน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 เฮ้ยทำไมลำโพงเปิดไม่ได้วะ ไม่เห็นมีเสียงไมค์ครับเลย โอเคมีเสียงไมค์ครับแล้ว เฮ้ยใครฆ่า
เอา
Slend เอ้ยใครโดน Slender Man ฆ่า เฮ้ย Enderman ฆ่า
อุ้ย เขาแหละ
เอาจริง
เกือบจะโดนแล้วน่ะ
โอเคนมหมดแล้วเฮ้ยเดี๋ยวเรียกฟ้าก่อนดิมีชุดหนังยัง
เฮ้ยมันใครปาระเบิด
มี
เนาะ
หนังยังหนัง
เฮ้ยพี่เอาป้ายไปดิ เออเอามาเอามา
เอาหนังไปเอาหนังไปเอาหนังไป
ก็มัน
ได้ยัง
หาย
ได้ครบยัง
มันได้รองเท้ากับ มันได้แค่กางเกงกับเท่านี้พี่
เอาไปไปไป เรื่องมากกว่า
แต่มึง กูมีหมวกเลยนะ มึงยังจะให้กูอีกเดี๋ยวกูก็ เตรียมกลับไปหามึงเลย
เดี๋ยว
เอาไปดิ
ไปดู monster ข้างนอกดิข้างนอกมี monster เปล่าวิ Enderman เฮ้ยปิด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  Enderman วันนี้ก็ วิบังออกไปดิไอ้บัง โอ้เช้าที่สดใส Enderman เต็มไปเลย นะครับเฮ้ย Enderman กับ Slender มันก็ไม่ได้ต่างอะไรกันเยอะเนาะ โอ้อุ้ย
ป้าพี่เขียนป้ายเถอะพี่
ตกใจปิดประตู
ป้ายเขียนป้ายเถอะ
เขียนดิเขียนชื่อเลย
พี่เขามันมีตัวซีไม่ใช่เหรอบ้านพี่อ่ะ
เออเอาป้ายมาดิ
ก็ให้พี่แล้วเนี่ย
<coughs> อ๋อแป๊บนึงแป๊บนึง เขามีมือเดียวอีกข้างนึงเขาก็ถือกล้องเนี่ยอุ้ย
เร็วๆซอมบี้นะ
ใครฆ่าวะ ซอมบี้อะไรไม่ต้องมากวน
อุ้ยซอมบี้คน
นี่
มันจะไม่มีใครแล้วนะ ไปใส่ป้ายปะ เดี๋ยวนะ เด็กน้อย
แป๊บนึงดิ
เดี๋ยวเราก็ต้องออกเดินทางแล้วพี่
ภูชื่อซาลามาใช่
เออ M ตัวใหญ่นะแซ่ละตัวใหญ่
มา ฮะซัดรู้อะถ่ายคลิปเปล่า
แซ่ตัวใหญ่ โอ้พี่เอาไปถือก่อนแป๊บนึงดิ เอาไป ผมก็มาอยู่กับผมนะครับผู้ใจ18นะครับผมกดตีนคนได้ทุกรอบนะครับ ไปกัน
สนับสนุนโดยทวิตโก้นะครับผม
ทวิตโก้ทวิตโก้เฮ้ยพี่ยืนนิ่งๆก่อนดิ
นะครับอาจุเดอะฮาเลมเชคไม่อยู่นี่แล้วซอม
เฮ้ยดับหายดับหาย
ฮะ
ดับหาย
ซอมบี้เดี๋ยวฆ่าซอมบี้ก่อน เตี้ยไป ถ้าคิดว่าตัวเองไม่เก่งพออ่ะเก่งเหมือนไอ้ซอมบี้พ่อเนี่ย รู้ยังว่าพ่อเองตายแล้ว
ได้ EXP แทนพีเลย
เฮ้ยอาตมาได้10 ดอลลาร์จากการฆ่าซอมบี้เอ้ยเดี๋ยวเช็คตังก่อนเช็คตังก่อน
บอกแล้ว เช็คจังไงวะแต่เขาที่แน่ๆฆ่าได้3คนอ่ะ
อู้เขามี70 บาทโอ้เยี่ยม ใครฆ่าวะ
เขา เว็บนึงพี่เช็คตังค์ให้หน่อยดิ
มาเร็วๆ มันนี่อ่ะเดี๋ยวเขาเขียนพิมพ์เนี่ยไม่ต้องเขียนจุดนะ พิมพ์อย่างเงี้ย พิมพ์ยัง
เออ
พิมพ์ดิแต่จุดไม่ต้องพิมพ์
M
สแลชพิมพ์ ไอ้ฟางอยู่ไหนวะกดแถบไม่มีเอ้ยฟาง
O
เอ้ยซอมบี้ซอมบี้ซอมบี้อยู่ไหนวะซอมบี้อยู่แถวเนี้ยแหละ
N
ได้ยินเสียง
E Y $50 ก็ไปให้คุณอภิ
นะครับตอนนี้ก็อุ้ย
เฮียงูวัวทิ้ง
โยนด้วยดิโยนมาดิเอา เฮ้ยน้ำยาอะไรอุ้ย ไอซอมบี้กลัว ชิปแล้วซอมบี้มาอ้าวคุณมามังกี้คุณเอ็ม
เฮียซอมบี้มา
คุณเอ็มไอซอมบี้ซอมบี้ซอมบี้มันมีซอมบี้
ตูไม่ใช่คนเอ็มนะคะ
พูดหมายถึงคุณเอ็ม นี่คุณอ้าวคุณอยู่นิ่งๆคุณก็ช่วยผมสิครับ แม
เฮียเสือกกู
่ อ้าวคุณมามังกี้ โอ้ยคุณมามังกี้สวัสดีครับคุณเอ็ม ไอ้คุณเอ็มผมติดตามคลิปคุณตลอดเอ้ยฆ่าคุณเอ็มทำไม
มึงไม่บังคับมึงใช่ไหม สวัสดี ฮัลโหล ฮัลโหล ไปเช็คตังต่อ
แกล้งเล่นๆคุณเอ็มสวัสดีคุณเอ็มไอ้คุณเอ็มคอหักกับคุณเอ็ม คุณเอ็มไปหาหมอเปล่า โอ้คุณ GM ไอ้ฟางอะ
โอ้มี $60แล้ว คุณ GM ขึ้นมาหน่อยลงมาข้างหน้า
คุณ ฟางคุณ GM คุณฟางครับ skin แท้เหรอครับคุณฟาง
เฮ้ยคุณ RPP ครับไปกันเถอะครับ มันก็อยากกวนนักนี้
เอ้ยกลัวอะไรล่ะมึง
อุ้ย
มีดาบเพชรอะอย่าลืม
เอ้ย ไม่มีดาบเหล็ก
เขา
มีแต่ดาบไม้ใช่
เอ้ยมีดาบไม้เหรอมีดาบเหล็กเปล่า
เขาไม่มี
เอ้ยเดี๋ยวพูมาถือกล้องให้หน่อยเดี๋ยวเขาจะไปสร้างบ้านข้างๆมา
ไม่เอาอ่ะของใครวะ
ฮะ
ซอมบี้สองคนพี่
อยู่ไหน
อยู่นู่น skeleton ด้วย
อยู่ไหนอะ
อยู่นู่นเลยที่เขาเดินมาอยู่เนี่ย
บ้านเขาเหรอ
แถวตรงเนี้ยเฮ้ยซอมบี้มาไอ้เชี่ย มึงก็อย่าเห็นกูดิไอ้เชี่ยมันทำกูไฟไหม้ลุกเป็น
เอ้ยมันใช้ธนูไฟเหรอ
เดอะโกส เปล่า เปล่าแม่งโดนไอ้ เชี่ยมึงอย่าปล่อยดิ
ภู
โอเคครับ ไอ้เชี่ยมันก็ไม่ให้กู ทำเลยนะ
ไหนว่า skeleton
อยู่ตรงที่เขาโดนยิงเนี่ย
อุ้ยเจอแล้ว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 
แม่งโดนตูยิงอยู่เนี่ย
กดคลิกขวาดิ ไว้กาก สเกลหรือกาก
แม่งโดนไล่ฆ่าเลย
สกากหรือต้นไอ้สกากหรือต้น นี่ศัตรูมึงอยู่นี่ นี่ไว้ไอ้กากไม่ฆ่า
เดี๋ยวตูได้โดน
กู อ้าวอุ้ยฆ่ากูอีก เดี๋ยวช่วยฆ่าเอ้ยขอดิ
เย่
ขอกระดูกขอกระดูก
มีสองอันอยู่พอดีอ่ะ
เอ้ยขออันนึงดิ
มาขึ้นบกก่อนแป๊บนึง
เอ้ยขึ้นบกขึ้นบกขึ้นบกเอ้ยเดี๋ยวก่อนกินอะไรดีวะ
เฮ้ยของใครไม่รู้อะพี่มาตกอยู่ตรงเนี้ยพี่
หิวละ อะไรอะไร
ของอ่ะ
อะไรตก
เฮ้ยของอยู่ตรงเนี้ยพี่
อะไรตกอุ้ย skeleton
เฮ้ยพี่ของมาอยู่ตรงเนี้ยพี่ มานี่หน่อย หาอย่างแล้วเดือของ นี่โดนนี่
ไหนวะ อู้เยี่ยมขอดิ
ของในบ้านไม่รู้อ่ะใช่ปะ
เขาได้มาแล้วนะอู้มีแตงโมด้วยหิวพอดี
เอ้ยของในบ้านเขา ของในบ้านพวกเราเองอ่ะพี่ตรงเนี้ย
เดี๋ยวขอแตงโมหน่อย มันหิว
เฮ้ยพี่อันนี้คือของในบ้านของเราพี่
นะครับเราก็มาเยี่ยมเซิร์ฟคุณฟ้างครับไปขอดิ
เอาไป
เอาไปเอาแตงโมไปแตงโมไปเนียนเนียนแคทเนียน เอ้ยอะไรวะใครปาน้ำยาอะไรตาย
อ๋อเลือดออกน้ำยาเลือดออก ไอ้บ้าแม่งก็เฟี้ยงอยู่ได้รำคาญ เฮ้ยของในบ้านเรานะพี่ไอ้แตงโมก็ของเรานะ
อ้าวแล้วทำไมภูล่องหนอ่ะ
พี่ก็ลองหนเหมือนกันอ่ะ อ๋อโดนน้ำยาของคุณเจ้าของเกมพี่ฟางไง
เฮ้ยภูขุดอิฐดิขุดอิฐดิ ขุดเคอ่ะ จะไปทำไอ้นี่จะไปทำอิฐจะไปทำกระถาง
เฮ้ยเข้าบ้านก่อนเดี๋ยวเขาไปเข้าบ้านก่อนนะเพื่
เออ
อของไอ้ที่มันตกอยู่ตรงนั้นอาจจะเป็นของในบ้านเราก็ได้
เออ อ้าวเอ้ยทำไมบ้านภูอ่ะ บ้านภูปกติปะ
ก็ปกติอะ
อ๋อปกติ ดูไกลๆแล้วมันไม่ปกติอ่ะ แล้วก็มาเยี่ยมเซิร์ฟนะครับผม
ทำไม
อุ้ยเชี่ย เอ้ยระเบิดอีกแล้ว creeper creeper ระเบิด ชิปชิปกล้องไม่มีมือ ขอแป๊บนึงนะครับ ขอ stop ก่อน นะครับ หลังจากที่เซิร์ฟหายแล้วไม่รู้ว่าเกิดตรงไหนนะครับผม มา เอ้ย เราเกิดตรงไหนวะ เอ้ย อันนี้ทุบได้ มาทุบก่อน แค่นี้พอ โอ้ย เราก็ขอจบรายการกันแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ
เฮ้ยมี